ค่ะทุกคนพบกับโลต้าบิโชนะคะเราก็จะมาเล่นเกม Roblox กับเพื่อนค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อช่องชื่อฟ้าใสค่ะมาจากช่องฟ้าใสแฮปปี้โชว์ค่ะ แล้วก็ฟ้าใสเก่งด้วยค่ะอย่าลืมติดตามนะคะ
เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง โจรกับตำรวจ โจรไปขโมยตังกลับบ้านคนอื่นแล้วตำรวจไปจับโจรกัน ไปดูกันเลยค่ะ วิ
ไป ค่ะทุกคน
ว
รับแล้ว โอ้ย
วันนี้
โดนทั้งทีหัวหน้าก็สั่งให้ไปปล้นบ้านหลังนู้นปล้นบ้านหลังนี้
ขี่สเก็ตบอร์ดก่อนเราเพราะ เราต้องเป็นตำรวจ
โอ้ย
เอ๊ะเรา เดี๋ยวเราอะนะ ไปหาสถานีตำรวจก่อนนะ
เหนื่อยจริงๆเลยเนี่ย หัวหน้าสั่งให้ไปปล้นบ้านหลังนู้นปล้นบ้านหลังนี้ ไม่รู้จักที่หลังพอบ้างเลยอ่ะหัวหน้าโหดจัง
เออ ลาลาลายังไม่ถึงที่อ้าวถึงแล้ว นี่ไง
โอ้ยน่าเบื่อจังเลยต้องไปปล้นบ้านหลังนี้ แล้วก็ไปปล้นบ้านหลังนู้นแล้วก็ไปปล้นทุกหลังเลยที่ทำไมหัวหน้าเป็นคนแบบ
ลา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  ลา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  มีคนปล้นหรือยังคะ เอ๊ะมีใครปล้นหรือยัง เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ย เขาบอกว่า หลังนี้อะนะ ก็ขี่รถตำรวจดีกว่า
โอ้ย
โอ้ยขี่รถก่อน
ทำไมโดนแต่ออกจากบ้านเนี่ยโอ้ย
เอ๊ะหลังนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะก็ชื่อไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ หลังไหน
โอ้ ยจะปล้นบ้านคนดีกว่าวันนี้ไม่รู้จะทำอะไรน่าเบื่อ
เอ้ยเบื่อจริงๆ ใช่หลังนี้ไหมคะ ค่ะ ใช่หลังนี้ไหมคะปิดปิด ใช่หลังนี้ไหมคะ พี่เป็นโจรนะคะ เอ๊ะหมดหน้าที่แล้วนี่นะ เอ๊ะคลิปเนี้ย เธอ